ด้วยให้ลวดไม้ รักสมาคีไทยนิรักสงบ
ทางโรงเรียนบ้านผาแก้ว มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่นักศึกษา มีจิตอาสานะคะ
What's your name? What's your name? ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ลุงครับ
ชื่อลุงคิดว่าเป็นประเทศอะไรครับ Where is he from?
USA ครับ
โอ้โห USA USA ประเทศ พยายาม speak out นะครับ พยายามอ้าปากนะครับ การอ้าปากจะทำให้เราสบายตัวขึ้นนะครับ แล้วก็จำแม่นนะครับหนึ่งนั่นละจังสีละหนึ่ง
Everybody in, everybody out, everybody turn around, everybody shout. Everybody ready, here we go. Let's do the Pinocchio.
โอ้โหผมให้ตนเองครับ
ขออนุญาต แนะนำตัวนะครับผมชื่อนายวริธินำผลนะครับ ก็เป็นครูคศ2โรงเรียนบ้านผาแก้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมสำหรับ คณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุบลราชธานีที่มาจัดในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ กับการที่เด็กนักเรียนจะต้อง หลังจากที่เขาอาจจะคุ้นเคยในการเรียนในห้องเรียน นะครับก็เขาก็จะได้มีกิจกรรมหรือการเรียนรู้ไปใน อีกแนวทางหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการเรียนนอกห้องเรียนที่เขาได้ลงมือปฏิบัติได้ทำกิจกรรม ได้เรียนรู้จากที่เขาเคยเรียนตามปกติก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ก็ว่าได้นะครับ นะก็ถือว่าการทำกิจกรรมในครั้งนี้ของนักศึกษาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะให้ทางคณะนักศึกษาได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นใน ทางโรงเรียนของบ้านพระแก้วเองหรือสถานศึกษาอื่นๆนะครับขอบคุณมากครับ